สวัสดีคนดูทุกคนนะครับที่ยังใช้อากาศหายใจอยู่นะครับและเป็นคนไทยนะครับก็วันนี้พบกับเราหมูตุ๋น Channel นะครับผมมี topic ที่จะมาพูดให้ทุกคนฟังนะครับเป็น topic ที่สำคัญมากนะครับเกี่ยวกับประเทศไทยของเราตอนนี้ก็คือโลกร้อนครับพวกเราไปปลูกป่าได้แล้วครับคือโลกมันก็ร้อนมากๆแล้วนะครับแบบทุกคนก็ยังทิ้งขยะกันอยู่ทำไมเราจะมาตัดต้นไม้เราจะทำอะไรแบบนั้นก็ดูทำไมครับทุกคนผมไม่เข้าใจเลยครับทุกคนโอ้ยจะตีกูทำไมเนี่ย
เอ้า ก็มึงอ่ะ อาจารย์เขาบอกให้พูดอะไร มึงมาคุยเรื่องอะไรไม่รู้เรื่องเนี่ย โอ้ย เข้าเรื่องได้แล้ว
ขออภัยในการเสียมารยาทนะครับเมื่อกี้เพื่อนผมหมูตันนะครับเขาก็เป็นคนประมาณนี้แหละครับเขาชอบรบกวนคนอื่นครับครับผมหมูตุ๋นนะครับได้รับหน้าที่การเป็นพิธีกรในรายการ Carrot Chill รายการที่จะมานั่งจิบกาแฟคุยเรื่องงานและชีวิตกันแบบชิลๆวันนี้ผมมีเรื่องที่จะต้องคุยกันนิดหน่อยนะครับคือเรื่องงานของคนวัยเก๋าและวัยกำลังจะเก๋าครับเราไปรับชมรับฟัง intro กันก่อนดีกว่าครับ Let's go ตอนนี้ประเทศไทยเราเนี่ยเข้าสู่สังคมสูงวัยเต็มตัวแล้วนะแปลว่าอะไร
มันแปลว่า คนไทยส่วนใหญ่ก็แก่ไง ใช่ไหม
มันก็ใช่แหละหมูตันแต่งี้มันมีมากกว่านั้นมันแปลว่าคนวัยทำงานเราจะลดลงแต่คนสูงอายุเราจะเพิ่มมากขึ้นและสิ่งที่ตามมาก็คือความวุ่นวายของเรื่องงานของคนสองกลุ่มนี้ไงโดยผมจะให้ทั้งคู่นะครับลองออกมาบอกว่าปัญหาของทั้งคู่มันเกิดอะไรขึ้นเป็นยังไงชีวิตเป็นยังไงบ้างอยากให้ทุกคนทั้งสองฝั่งออกมาแบบอธิบายให้ผมฟังหน่อยนะครับผม
ขอเริ่มที่กลุ่มของพวกเราก่อนเลยนะ กลุ่มผู้ใหญ่ พวกเราเป็นกลุ่ม Sandwich Generation คือพวกเราต้องดูแลทั้งลูกของเราและพ่อแม่ของเรา แต่ปัญหาใหญ่ก็คือ Digital Disruption ทักษะเก่ามันเริ่มใช้ไม่ได้แล้วล่ะ เราต้อง up skill หรือ re skill ด่วนๆเลย พวกทักษะดิจิทัลหรือสายงานใหม่ๆเนี่ย เป็นทางรอดเดียวของพวกเราเลยแหละ
ผมขอขอบคุณ Sandwich Generation มากเลยนะครับที่มาบอกให้ผมทราบเกี่ยวกับข้อมูลนี้นะครับผมก็ต่อไปขอเชิญแก๊งวัยเก่าหน่อยนะครับมาเร็วมาเร็วมามาตามคิวตามคิวมา
มาผมลุงวัยเก่า
โอ้โหลุงพอเลยลุงลุงไปไปคนอื่นเลย
โอเค มาดูกลุ่มคุณแม่ คุณแม่วัยเก๋าบ้าง พวกท่านน่ะไม่ได้ต้องการทำงานหนักหรอก แต่ต้องทำงานที่ทำให้รู้สึกมีคุณค่า มีรายได้เสริม ปัญหาสุขภาพคือมันไม่เหมือนเมื่อก่อนแล้วไง มันไม่เหมือนเดิม แต่บางทีตลาดแรงงานพวกเนี้ยเขาก็มองข้ามรุ่นป้าไป รุ่นแม่ไป หนูเข้าใจไหมหนู หนูเข้าใจไหมเข้าใจ
ป้าป้าป้าผมเข้าใจป้าป้าโอ้โอ้โอ้ยผมเข้าใจครับ
เข้าใจแม่บ้างไหม
นี่ไงผมเลยมาหาทางออกที่โคตรจะ flexible โอ้ยใครปล่อยป้าเขาเข้ามาเนี่ย เฮ้ย โอเค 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 นี่นะครับ ผมมีทางออกงานเป็นงานที่แบบโคตรจะ flexible เลยนะครับ งานที่จะทำให้ทุกคนสามารถทำได้จากที่บ้าน เป็นงานที่ใช้ผู้ประกอบการรายย่อยนะครับ คืองานที่ใช้เจ้าของกิจการเล็กๆ ของตัวเองเน้นการใช้ภูมิปัญญาที่สะสมมาทั้งชีวิตนั่นแหละครับ อ่ะ listen carefully โอกาสมันอยู่ที่การแปลงภูมิปัญญาให้เป็นเงิน wisdom to value ทุกคนเข้าใจไหมครับว่ามันคืออะไร ทุกคนยังไม่เข้าใจใช่ไหมครับ งั้นเดี๋ยวผมเอาหมูตันมาอธิบายดีกว่า หมูตัน มาซิมาซิหมูตัน
โอ้ย ใครมันเรียกเราอีกแล้วเนี่ย เอ้ย โอ้ย เรียกเป็นหมาเลย โอเค ทุกคนยังไม่เข้าใจใช่ไหมมันคืออะไร คืองี้คืองี้ ถ้าเราทำอาหารไทยโบราณเก่งอย่างเงี้ย สมมตินะ เราเปิดคอร์สออนไลน์ หรือใช้ Food Delivery App เข้าไปขายเลย ไม่ทักษะหัตถกรรมเหรอ รวมกลุ่มทำวิสาหกิจชุมชนผู้สูงอายุ และออกแบบแพ็กเกจให้มันดูวัยรุ่นขึ้นไง ที่เจ๋ง มันคือต้องยึดหลักเศรษฐกิจพอเพียงด้วยนะ คือไม่ต้องลงทุนเยอะ เน้นความยั่งยืน นี่คือการสร้าง Silver Economy ที่ดีต่อใจและดีต่อกระเป๋าตังค์เลย โอ้ย เจ็บคอหมดละ เอาคนเดิมมาสิ เอาไอ้หมูตุ๋นมา
โอเคครับ ผมขอบคุณคุณหมูตันมากเลยนะครับ แต่อย่างแรกที่ผมจะต้องเสริมคุณหมูตันนิดนึงนะครับ คือว่าการออกเสียงนะครับคำว่า delivery นะครับ ไม่ใช่เป็น delivery นะครับ หมูตัน หมูตันนี่ไม่ไหวเลยนะ กลับ กลับไปเลยนะ มึงกลับ กลับไปเลยนะ
อ้าวไอ้ห่านี่ ใช้กูแท้ๆยังมาว่ากูอีก
อืมเอาละครับทุกคน
เฮ้ย
สุดท้ายนี้นะครับ เราจะไปเรียนรู้กันยังไงให้เราไม่เครียดนะครับ เราคือเราจะต้องเข้าใจธรรมชาติของคนวัยเก่าก่อนนะครับ ที่เรียนจะต้องมีความสบายกายสบายใจนะครับ แสงสว่างจะต้องดีมาก เพราะว่าคนวัยนี้นะครับ สายตาเขาเริ่มจะไม่ดีนะครับ เขาเริ่มจะแบบบกพร่องแล้วนะครับ เสียงรบกวนก็จะต้องน้อยนะครับ พื้นที่จะต้องไม่ลื่น ไม่มีขั้นให้สะดุดนะครับ ส่วนวิธีการสอนนะครับ อาจารย์จะต้องใจเย็นๆมากๆ สอนช้าๆแบ่งเนื้อหาให้เป็นก้อนเล็กๆนะครับ เน้นการลงมือทำจริงนะครับ และให้ผู้เรียนมาแลกเปลี่ยนประสบการณ์ แค่นี้แหละครับ การเรียนรู้ตลอดชีวิตก็ไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไปแล้วครับอ่ะ สรุปนะครับ วัยผู้ใหญ่ต้องเร่ง upskill ดิจิทัล ส่วนวัยเก๋าจะต้องใช้ภูมิปัญญาสร้างอาชีพที่ยืดหยุ่นนะครับ และหน่วยงานรัฐจะต้องช่วยสร้างสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการเรียนรู้นะครับ โอกาสมีอยู่จริง แค่เราต้องรู้จุดและเดินให้ถูกทางครับ ไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้าครับ จะเป็นอะไรเรามาเจอกันใหม่นะครับ คอยติดตามแล้วก็คอยชมผมไปเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าผมก็จะทำรายการมั่วๆซั่วๆอย่างนี้ขึ้นมาตลอดนะครับผม ขอบคุณครับ